ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 19 ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เช้านี้ขอเสนออะไรยังไงมาเลเซียเตรียมจะรีเทิร์นผีก่อนปีใหม่นะ โดยการนี้แฟนผีดีใจกันยกใหญ่นะฮะเมื่อทางไทเรลมาเลเซียตกเป็นข่าวว่าเตรียมจะกลับคืนสนามได้อีกครั้งในช่วงก่อนปีใหม่ หลังจากที่เขารับการผ่าตัดหัวเข่าจนยังไม่เคยได้ลงสนามให้กับทางแมนยูเลยในฤดูกาลนี้ โดยแบ็กซ้ายชาวดัชย้ายจากทางเฟเยนูร์ดมายังแมนยูเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วโดยค่าตัวอยู่ที่ 13 ล้านปอนด์และก็ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 39 นัดในทุกรายการของปี 2022 เขาคนนี้ประเดิมซีซั่นแรกของตัวเองได้อย่างแข็งแกร่งนะฮะในขณะที่สร้างความประทับใจกับผลงานของเขาพร้อมกับมอบความลึกของทางขุมกำลังสำหรับการแข่งขันกับลุคชอตำแหน่งแบ็กซ้ายในครั้งนี้อย่างไรก็ตามมาเลเซียซึ่งปัจจุบันเป็นหนึ่งใน 8 ผู้เล่นที่บาดเจ็บในทีมของเอริก เทนฮากลงสนามครั้งล่าสุดในวันสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้ว กับทางฟูแล่มเมื่อเดือนพฤษภาคมและก็ถูก ตัดออกจากทางทีม ปรีซีซั่นและก็ยังกลับมาไม่ได้เลยในครั้งนี้โดยตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ระบุเลยนะว่าแบ็กซ้ายรายนี้กำลังฟื้นตัวจากการผ่าตัดทำให้เขานั้นต้องรักษาอาการบาดเจ็บหัวเข่าอย่างต่อเนื่องโดยการรายงานดังกล่าวระบุเลยว่าเขาได้รับอาการบาดเจ็บมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนแต่ก็ฝืนเล่นต่อไปโดยทางแมนยูตั้งเป้าที่จะจัดการด้วยการฉีดยาก่อนที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัดในท้ายที่สุดในครั้งนี้ โดยมาเลเซียเนี่ยลงเล่นฟุตบอลครั้งล่าสุดนั้นเมื่อเขาเล่นให้กับทางทีมชาติฮอลแลนด์ในรอบรองชนะเลิศเนชั่นลีกที่แพ้โครเอเชียในช่วงเดือนมิถุนายน และต้องใช้ไม้ค้ำยันหลังการผ่าตัดในขณะที่เขาใช้เวลาอยู่ที่บ้านเกิดเพื่อจะพักฟื้นตอนนี้เขากลับมาที่แมนเชสเตอร์แล้วและคาดการณ์กันว่าจะกลับมาดำเนินการได้ก่อนปีใหม่ในครั้งนี้ในขณะเดียวกันเซร์คิโอ เรกิลอนที่ถูกยืมตัวมาจากทางสเปอร์เพื่อจะเป็นตัวสำรองฉุกเฉินเพื่อทดแทนการขาดหายไปของชอและก็มาเลเซียก็กำลังเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าอยู่ด้วยเช่นเดียวกันครับนะผมเป็นว่างานนี้เริ่มมีข่าวดีเรื่อยๆนะฮะว่าเด็กๆของแมนยูนั้นเริ่มกลับมาและก็เริ่มหายเจ็บกลับมาแล้วเรามาดูข่าวจอมานกันครับอะไรยังไงผีขอแค่ 20-25 ล้านยูโรขายขาดกรีนวูดใครอยากได้ก็เอาไปโดยสื่ออังกฤษรายงานข่าวนะว่าแมนยูขอค่าตัว 20-25 ล้านยูโร สำหรับทีมที่สนใจจะซื้อขาดเมสันกรีนวูดกองหน้าวัย2ปีรายนี้ย้ายไปร่วมทีมเคตาเฟ่ในรูปแบบสัญลักษณ์ของการยืมตัวเมื่อช่วงปลายตลาดหน้าร้อนรอบล่าสุดนี้ซึ่งทางนักเตะเองก็ได้รับนะฮะการต้อนรับจากทีมสเปนเป็นอย่างดีและก็มีโอกาสได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องโดยการรายงานแรกจากทางเดอะมิเรอร์เนี่ยระบุเลยนะว่าแมนเชสเตอร์นั้นไม่ปิดโอกาสในการปล่อยตัวเมสันกรีนวูดแบบถาวรซึ่งตอนนี้ได้รับความสนใจจากทางเคตาเฟ่ รวมไปถึงเซบีย่าอีกหนึ่งสโมสรในลาลิก้าสเปนล่าสุดนั้นทีมทอล์กได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมโดยเชื่อเลยนะว่าปีศาจแดงนั้นพร้อมจะเปิดทางปล่อยตัวกรีนวูดแบบถาวรแต่ว่าเงื่อนไขคือต้องได้เงินประมาณ 20-25 ล้านยูโรเป็นข้อแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ โดยราคาดังกล่าวอาจจะเป็นเรื่องยากนะฮะสำหรับทางเคตาเฟ่เพราะสถานการณ์ทางการเงินของสโมสรยกเว้นจะมีการเจรจาต่อรองระหว่างสองฝ่ายในอนาคตอันใกล้นี้กระนั้นเซบีย่ากับทางบาเลเซียก็ติดตามสถานการณ์และก็ผลงานของกรีนวูดอย่างต่อเนื่องซึ่งก็มีแนวโน้มเข้ามาติดต่อผีในครั้งนี้หากว่ากองหน้าหัวสองไปรายนี้ทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงแบรดฟอร์ดกลับมาแล้วพร้อมติดเครื่องช่วยผีอย่างต่อเนื่องนะโดยงานที่ทางมาคับแรดฟอร์ดนะฮะกองหน้าของทีมชาติอังกฤษมุ่งมั่นช่วยแมนเชสเตอร์อย่างต่อเนื่องหลังจากที่ยิงประตูสวยๆในเกมที่ชนะอิตาลีไป 3-1 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยงานนี้ทางแบรดฟอร์ดนะฮะตัวจริงในเกมยูโร 2024 รอบคัดเลือกยิงประตูให้กับทางอังกฤษ เปิดรังเวมบลีย์เอาชนะอิตาลีไป 3-1 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้ทรีไลออนนั้นได้ตั๋วเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศเยอรมนีอย่างแน่นอนอยู่แล้วหลังจากนี้ไปแบรดฟอร์ดจะกลับมารับใช้ต้นสังกัดแมนเชสเตอร์ที่มีเกมเยือนบรามอสเลนของเชฟฟิลด์รออยู่ในช่วงเดือนสุดสัปดาห์นี้ผมเองก็รู้สึกว่าผมพร้อมที่จะติดเครื่องต่อไปสำหรับผมแล้วเป็นเรื่องของการชนะให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงหรือว่าอยู่บนม้านั่งสำรองก็ตามทีเมื่อเวลาของคุณมาถึงคุณต้องคว้ามันเอาไว้เรานั้นเริ่มเกมได้ดีเราโชคร้ายที่เสียประตูไปและ 2-3 ครั้งในครึ่งแรกพวกเขาก็ทำให้เรานั้นเชื่องานหนักนะเราใจเย็นมากพอและพยายามจะเล่นเกมของตนเองที่เรานั้นทำมาตอนซ้อมและมันก็ตอบแทนแล้วแรดฟอร์ดกล่าวผ่าน Channel 4 ในครั้งนี้นั่นเองครับถ้าผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าได้แรดฟอร์ดกลับมาอย่างน้อยก็ถือว่าดีก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงงานนี้5 สตาร์นิชแมนยูอาจจะคว้าเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์ซื้อหุ้นฉลุยนะ หลังจากที่ทางทีจัสซิมบอกลาการเทคโอเวอร์แมนยูอย่างเป็นทางการเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์คู่แข่งคนสำคัญก็ตกเป็นข่าวจอจะคว้าหุ้นก้อนเล็กนะฮะของทางผีแดงจำนวน 25% ภายใต้วงเงินถึง 1,400 ล้านปอนด์เลยนะแม้จากสถานการณ์ล่าสุดจะยังไม่เป็นที่ชัดเจนอีกตามเคยว่าตระกูลเกลเซอร์เจ้าของสโมสรชาวอเมริกันจะยินดีขายหุ้นนี้ให้กับเศรษฐีใหญ่ชาววอชิงอังกฤษหรือไม่แต่หากว่าดีลที่ว่านั้นได้รับการโหวตเห็นชอบจากทั้งบอร์ดทั้ง 12 คน ของทางโรงละครแห่งความฝันก็มีความเป็นไปได้ที่ทางเอริกเชนฮากอาจจะได้ดาวเตะนิชบางรายมาเสริมทัพนั่นเป็นเพราะว่าทางเซอร์แรดคลิฟฟ์เป็นเจ้าของทีมนิชของลีกเมืองน้ำหอมเช่นกันเนื่องจากเขาเทคโอเวอร์ทีมดังของลีกเอิงเป็นผลสำเร็จมาก่อนแล้วอีกทั้งเดอะเทเลกราฟเองก็อ้างได้ว่าเขามีเงื่อนไข ได้สิทธิ์รับผิดชอบดูแลสโมสรด้วยนะฮะหากสามารถซื้อหุ้นของทางแมนยูได้อย่างลุล่วงในครั้งนี้ ด้วยเหตุนี้เองจึงมีความเป็นไปได้เลยนะว่าแมนยูอาจจะหันไปคว้า ตัวขุนพลทีมนิชบางรายให้ย้ายมาสวมชุดยูนิฟอร์มเรดเดวิลโดยจำนวนนี้มีอยู่ 5 รายที่น่าจะได้รับความสนใจจากขุนศึกชาวดัชก็ได้แก่ 1 นะครับผมเคฟเฟนทูราม เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาตูรามเนี่ยตกเป็นข่าวกับทางลิเวอร์พูลอย่างหนักแต่สุดท้ายแล้วหงแดงตัดสินใจล้มแผนในการคว้าตัวกองกลางทีมนิชโดยทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังได้เปิดเผยนะว่าทีมจากทางเบอร์ซี่ไซด์มองว่าดาวเตะฟอเรนแมนนั้นมีค่าตัวสูงจนเกินไปอย่างไรก็ตามแม้จะไม่ได้ย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์แต่ไม่แน่นะว่าสตาร์ไว้ช่องไปรายนี้อาจจะลงเอยสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงซีซั่นนี้กองหน้ากองกลางตัวรับโชว์ฟอร์มได้ในลีกเมืองน้ำหอมได้อย่างแข็งแกร่งและที่สำคัญเขาเองก็เหลือสัญญากับสโมสรจนถึงซัมเมอร์หน้าจึงบอกไปได้เลยว่าตูรามเนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับทางแมนยูไม่ใช่น้อยต่อมาคนที่2ก็จะเป็นชองแครโตดิโบ เท่าที่ผ่านศึกมาลือกันว่าแมนยูเล็งคว้าโตดิโบมาเสียบแทนตำแหน่งแฮร์รี่แม็กไกวร์หากพวกเขาสามารถโละกับดีดกัปตันทีมออกจากทางสโมสรได้อย่างไรก็ตามถึงขนาดนี้แม็กไกวร์ก็ยังค้าแข้งกับผีแดงเช่นเดิมแถมเจ้าตัวได้ออกปากชี้แจงมาหมาดๆด้วยนะว่าไม่ได้ใกล้เคียงที่จะย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมเหมือนที่สื่อโมเมเนื่องจากว่าทั้งสองสโมสรไม่อาจตกลงค่าตัวกับเขาได้แต่อย่างไรก็ตามหากทางเซอร์แรตคลิฟฟ์มีบทบาทในทีมแมนยูอดีตกองหลังบาร์เซโลนาวัย 23 ปีรายนี้มีแนวโน้มได้ย้ายเต็ม 100% อย่างแน่นอน ต่อมาก็จะเป็นคนที่ 3 เป็นยูเซฟอาตักโดยมีการทึกทักกันว่าแมนยูน่าจะต้องเสริมขุมกำลังในตำแหน่งแบ็คขวาเนื่องจากทางอารอนบาบิสก้าก็ล้มเจ็บไปแล้วและก็เหลือเพียงแค่จิเอโก้ดาโรดรับผิดชอบบทบาทดังกล่าวเพียงแค่รายเดียวเท่านั้น สำหรับทางอาตักดาวเตะทีมชาติแอลจีเรียนอกจากจะเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วเขาก็ยังพร้อมสวมบทเป็นแบ็คซ้ายตลอดจนวิงแบ็คทั้งสองฝากฝั่งด้วยเช่นเดียวกันในเมื่อดาวเตะอเนกประสงค์ยิ่งนี้จึงไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าเชนฮาก ซึ่งชื่นชอบพ่อค้าแข้งที่สามารถเล่นได้ในหลากหลายตำแหน่งน่าจะยินดีอ้าแขนต้อนรับเข้ามาร่วมชายคาในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นคานเต้นะฮะโดยแม้จะอายุ 39 ปีแล้วแต่เชื่อได้เลยว่าแมนยูไม่คิดจะลังเลแน่นอนหากพวกเขามีโอกาสเซ็นสัญญากับเซนเตอร์ฮาฟชาวเมืองกาแฟรายนี้อย่างที่รู้กันว่าปีศาจแดงประสบกับปัญหาแผงหลังล้มเจ็บระนาวทั้งทางราฟาเอลวารันและก็ลิซานโดมาร์ติเนสที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดกระดูกที่เท้าแตกยิ่งไปกว่านั้น คานเต้มีประสบการณ์ในการค้าแข้งมาแล้วกับหลายสโมสรรวมถึงการได้สัมผัสเกมกับทางแชมเปี้ยนลีกอีกทั้งยังโชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวากันอีกด้วยฉะนั้นแล้วหากเทนฮากกำจัดแม็กไกวร์ทิ้งไปได้ช่วงเดือนมกราคมนี้และไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อเซนเตอร์ฮาฟคนใหม่ ด้วยเกรงว่าจะผิดกฎการใช้จ่าย การเซ็นสัญญาระยะสั้นกับคานเต้น่าจะเป็นทางออกที่ยอดเยี่ยมไม่เบาเลยนะ และสุดท้ายก็จะเป็นเตเรมมอฟฟี่หลังพยายามเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวเป้าและก็พลาดได้ตัวแฮร์รี่เคนเป้าหมายเบอร์หนึ่งในที่สุดแล้วเทนฮากก็คว้าตัวรัสมุสฮอยลุนศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กมาจากทางสโมสรอตาลันตาถึงกระนั้นหากผีแดงหวังได้หอกฝีเท้าฉกาจมาอยู่ในสังกัดเพิ่มอีกรายมอฟฟี่กองหน้าทีมชาติไนจีเรียก็น่าจะตอบโจทย์ได้ไม่เลวเลยนะหลังยืมสตาร์ไว้10กรณีมาจากทางมรดิยงเมื่อช่วงซีซั่นก่อนในที่สุดนิชก็ลงทุนควักกระเป๋า30 ล้านยูโรเซ็นสัญญาถาวรเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ